พร้อมยัง พร้อมไหม มาอีกรอบหนึ่ง โอเคไหม ฮะ
พี่ไก่จับ
ให้พี่ไก่เป็นคนแย่
พี่ไก่จับ
โอเคมาพี่จับให้
จับอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะพี่จะให้เอยเงยแค่นี้พอนะ
มันต้องข้างนี้ก่อน
ใช่ใช่มันต้องข้างนี้ก่อน
เสร็จแล้ว
งั้นไงน่ะ
เงยหน้าแค่ประมาณตรงนี้เงยแค่ตรงนี้
บอกเพื่อนๆดิว่าวันนี้น้องเอยจะมาตรวจ เอ ที เค บอกเพื่อนๆดิ เร็ว
บอกดิ
บอกเร็ว ถามเพื่อนๆที่ตรวจ เอ ที เค หรือยังเราเป็นยูทูบเบอร์มันต้องอยู่ในสายเลือด
ใช่
น้องบอกดิ เพื่อนๆพูดตามพี่ก้อยก็ได้เพื่อนๆตรวจ เอ ที เค กันหรือยังคะ
เป็นเรื่องครับ
โอเคเก่งมาก
น้องเอยกำลังจะตรวจแล้วนะคะ
น้องเอยกำลังจะตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะเร็วๆฮะ น้องเอยกำลังจะตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ
อ่ะลองบอกเพื่อนๆดิว่าเพื่อนๆน้องเอยกำลังจะตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะน้องบอกดิเดี๋ยวพี่ไปตัดตอนร้องไห้ออกดีกว่า
เออใช่รู้สดใส
เพื่อน
สดใสเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อน
น้องเอยกำลังจะตรวจ เอ ที เค นะคะ
คือตัวจริงๆนะคะ
ไม่รู้สึกกลัวเลย
ไม่รู้สึกกลัวเลย <laughs> อ่ะลองบอกเพื่อนๆนี้เราจะได้เป็นตัวอย่างให้เขาไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ
ใช่
เร็วบอกเพื่อนๆนี้ไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะอึบก่อนแล้วเราค่อยบอกอ่ะดิหนึ่งสองสาม ไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ
ไม่รู้สึกกลัวแล้ว
เป็นกำลังใจให้น้องเอ๋ยด้วยนะคะ
สบายมากชิวๆชิวๆค่ะตอนนี้
โอเค ที่น้องเอ๋ยตรวจเพราะว่าพรุ่งนี้น้องเอ๋ยต้องไปโรงเรียนแล้วบอกเพื่อนๆนี้ <laughs> เพื่อนๆอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ อย่าลืม
เราจะไม่กลัว
ใส่แมสด้วย เราจะต้องเป็นตัวอย่างมันมีน้องตัวเล็กๆก็เอออีกนะที่ต้องตรวจอ่ะ
ใช่น้องแบบ
น้องปหนึ่งเขาส่งที่ตรวจเอ
น้องกันน้องแตมก็ยังต้องตรวจ
ทีเคกันไปแล้วน้องกันก็ตรวจน้องกันเขาก็แหย่จมูกนะ
ใช่ ใช่แย่เหมือนกัน
เขายังไม่ร้องเลย
มันก็ร้อง
น้องกันร้องแต่ว่าก็ต้องตรวจไงแป๊บเดียวก็ต้องหาย
แต่น้องกันก็ยอมตรวจไหมล่ะ ยอมไหม
แต่มันไม่เกิดตูดมัน
ฮะ
หืม
ฝุ่นเข้าจมูกเกาะอยู่
แค่แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็หาย
แต่ก็แค่แป๊บเดียวเอง
เพราะว่าไอ้โรคโควิดสิบเก้าใช่ไหมมันกินปอด เราก็ต้องแหย่เข้าไปลึกๆหน่อย
ถ้าเป็นโควิดสิบเก้าอ่ะ สมมติว่าน้องเอยเป็นโควิดแล้วน้องเอยไปติดเพื่อนๆคนอื่นน้องเอยอ่ะเป็นคนนำเชื้อไปติดเพื่อนๆเนี่ยน้องเอยรักษาหายไม่เป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมีน้องปหนึ่งติดโควิดจากน้องเอยแล้วเขาเสียชีวิตขึ้นมาล่ะ
ใช่
น้องเอยจะรู้สึกยังไง รู้สึกผิดไหมที่เราเอาเชื้อไปติดคนอื่น รู้สึกไหม แล้วมันก็ไม่ดีใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมพี่ไก่ก็อยู่รอเป็นเพื่อนเนี่ย
ครอบครัวน้องก็ต้องเสียใจ ใช่ไหมล่ะ เราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคมถ้าสมมติว่าพี่รู้นะว่าไม่มีใครอยากตรวจหรอกแต่ว่าพี่ก็เข้าใจคุณครูนะที่ต้องตรวจต้องทำแบบนี้ ถูกไหมน้องเอ๋ยก็จะได้ไปโรงเรียน ใช่ไหมล่ะ
เราอยู่ในโรงเรียนเราอยู่ในสังคมส่วนใหญ่ไง
ใช่ เราต้องมีความรับผิดชอบแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตาม
กฎระเบียบ
กฎระเบียบ เข้าใจไหม